บริษัท PACE Development Corporation จำกัดมหาชน ผู้นำในการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ระดับ High-End PACE ถือเป็นสีสันและเป็นผู้ขับเคลื่อนที่สำคัญในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆสู่ตลาดอสังหาริมทรัพย์ของไทย
เรามีความเชื่อว่าถ้าเราทำโครงการที่ดีแล้วก็แตกต่างจากโครงการอื่น มูลค่าโครงการเองเนี่ยมันก็จะ มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ซึ่งก็จะดีกับทั้งนักลงทุนแล้วก็คนที่ซื้อ นั่นก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของ การที่เราจะเริ่มวางคอนเซปต์ของโครงการ
ด้วยมุมมองแปลกใหม่และแตกต่างทำให้ DNA ของ PACE ที่ปรากฏเด่นชัดอยู่ในทุกโครงการคือ อยู่ในทำเลที่ได้รับความนิยมสูงสุด มีการออกแบบภายในและสถาปัตยกรรมระดับ World Class ใช้วัสดุและการก่อสร้างคุณภาพสูงสุด และที่สำคัญมาตรฐานการส่งมอบสินค้าได้ทันตามกำหนดเวลา โครงการแรกของ PACE ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วคือไฟคัสเลน ตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอย 44/1 เริ่มก่อสร้างในปี 2547 และเสร็จสิ้นเมื่อปี 2550 ภายใต้แนวคิดบูติกรีสอร์ทแห่งแรกของกรุงเทพ พร้อมการออกแบบอาคารแบบ Low Rise Single Corridor และมีพื้นที่ส่วนกลางถึง 1 ใน 3 ซึ่งแนวการออกแบบนี้ได้กลายเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน ในปี 2551 PACE ได้เปิดมุมมองของคนกรุงเทพอีกครั้ง โดยดีไซน์ที่สร้างความหรูหราณกลางสีลม กับโครงการอสังหาริมทรัพย์ระดับ High-end ศาลาแดง Residences ศาลาแดง Residences เป็นหนึ่งในโครงการที่ต้องตาต้องใจที่สุดในกรุงเทพ สอดรับกับชีวิตหรูของคนเมือง จุดเด่นของโครงการคือมาตรฐาน Zero Defect หรือการที่ลูกค้าไม่ขอแก้ไขสิ่งใดเลย หลังจากการโอนกรรมสิทธิ์ และด้วยการออกแบบแบบ Infinity Edge จึงทำให้มีสระว่ายน้ำและฟิตเนสอยู่บนชั้น 16 ทำให้เห็นทัศนียภาพที่สวยงามของสวนลุม และชั้นบนสุดของอาคารที่ถูกรังสรรค์ให้เป็นสกายเลาจน์ เพื่อใช้สอยเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ และสามารถเห็นวิวเมืองของกรุงเทพได้อย่าง 360 องศา PACE ตอกย้ำความเป็นผู้นำเทรนด์โดยการเปิดตัวโครงการมหานคร โครงการอสังหาริมทรัพย์แบบ Mixed Use ที่สูงที่สุดใจกลางกรุงเทพ ด้วยลักษณะอาคารที่สูง 77 ชั้น กับความสูง 314 เมตร บนเนื้อที่ 9 ไร่ มหานครเป็นโครงการที่อยู่ระหว่างการพัฒนา เมื่อเสร็จสมบูรณ์จะมีการใช้ประโยชน์แบบผสมผสาน ประกอบด้วยที่พักอาศัยแบบ super luxury ภายใต้แบรนด์ The Ritz-Carlton จำนวน 200 ห้อง พร้อมด้วย boutique hotel จำนวน 159 ห้อง และพื้นที่ lifestyle retail ประมาณ 9,800 ตารางเมตร
โครงการมหานครนะครับก็เป็นโครงการไฮไลท์ของบริษัทของ PACE Development เรามีความต้องการที่จะทำให้โครงการนี้ไม่ใช่แค่ตึกที่สูงที่สุดในกรุงเทพหรือมีความโดดเด่นที่สุดและเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของประเทศไทยหรือของกรุงเทพเท่านั้นนะฮะต้องการที่ทำให้เป็นโครงการระดับโลกที่จะทำให้โครงการมีมูลค่า เพิ่มขึ้นในระยะยาว
นอกจากได้รับการออกแบบจากทีมงานออกแบบระดับโลก มหานคร สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นด้วย Cube อาคาร Lifestyle and Retail Center จำนวน 7 ชั้น ซึ่งจะมีร้านค้า ร้านอาหาร และเครื่องดื่มที่มีชื่อเสียงระดับโลก อาทิ Dean and DeLuca แบรนด์ gourmet market ชั้นนำจากนิวยอร์ก โวคับ และร้านอาหาร L'Atelier de Joël Robuchon แห่งแรกในประเทศไทย โดยโครงการได้เริ่มดำเนินการลงเสาเข็มตั้งแต่ปี 2554 ซึ่งคาดว่าจะเสร็จตามเป้าหมายในปลายปี 2558 จากการเป็นผู้นำในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ระดับ high-end PACE ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นที่มาของโครงการที่อยู่ระหว่างเตรียมการพัฒนาอีก2โครงการ คือ โครงการหัวหินตั้งอยู่บนทำเลทอง ถนนหัวหินซอย 112 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และโครงการหลังสวน โครงการคอนโดมิเนียม บนทำเลหรู ถนนหลังสวน จากความทุ่มเทของทีมงานและทีมผู้บริหารที่มีประสบการณ์ พร้อมที่จะสนับสนุนงานพัฒนาโครงการแต่ละโครงการ ตั้งแต่ขั้นตอนวางแนวคิด จนถึงขั้นตอนส่งมอบงาน ทุกช่วงเวลา ทุกจังหวะของการก้าวเดิน ทุกสิ่งที่บริษัท PACE Development Corporation จำกัดมหาชนนำเสนอทั้งที่ผ่านมาและในอนาคต จึงได้ถูกสะท้อนออกมาเป็นมูลค่าของทรัพย์สินในระดับพรีเมียม บนความพึงพอใจของลูกค้าตลอดมา
PACE มีพันธกิจที่ชัดเจนคือเป็นหนึ่งในผู้นำของอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ระดับ high-end เราให้ความสำคัญและมีจุดยืนที่ชัดเจนในการตอบสนองความต้องการของลูกค้ากลุ่ม high-end ที่มากกว่าความคาดหวังของลูกค้าเสมอ เรามุ่งมั่นในการสร้างสรรค์แลนด์มาร์คใหม่ที่โดดเด่นพร้อมยกระดับอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทยสู่ระดับโลกเราพร้อมสร้างคุณค่าและมูลค่าของสินทรัพย์ที่ยั่งยืนสำหรับลูกค้านักลงทุนและเศรษฐกิจของประเทศแล้วในวันนี้บริษัทก็พร้อมจะพัฒนาและเติบโตต่อไป หลังจากประสบความสำเร็จจากโครงการที่เราได้ทำมา จนเป็นที่ยอมรับของนักลงทุนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ